สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้ก็เป็นอีกวันนะคะที่พากันมาเข้าป่า ก่อนที่แกจะไปทำงานนะคะ หลังจากที่ได้หยุด2 อาทิตย์ จะมาอีกทีนึงก็น่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์นะคะ เราก็ไปดูนะคะ มาป่าที่เดิมนี่แหละค่ะ แต่อาจจะเข้าไปลึกกว่าเดิมหน่อยนึง โอ้ยรอบที่แล้วนะคะ ขาเอี้ยงนี่คือ ผุดผื่นร้อนขึ้นมาเต็มเลยค่ะ งง ไปกันดีกว่าค่ะ บุกป่าฝ่าดงไปก่อนนะคะ ตอนนี้นี่ ก็เดินมาอยู่ที่เก่านะคะ แล้วแกก็ มองเห็นว่ามีบางอย่างนะคะ แกก็เลย อันนี้ก่อน แต่มันก็ใช่แหละค่ะ วันนี้มาตอนเช้า แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ มาถึงก็หาอะไรเข้าปากก่อนนะคะ เพราะเอากลับบ้านไปนี่ก็ พอไปทำเสร็จแล้วเอี้ยงก็เอาเข้าตู้แช่แข็งเลยนะคะ ต้องมากินสดๆจากปากแต่ทำไม ว่าไปก็ เยอะอยู่นะคะ ฤดูการเก็บเกี่ยวบลูเบอร์รี่ รอบที่แล้วค่ะ ปวดหลังปวดเอวมากเลยนะคะนี่ ก้มๆเก็บนี่ ว่าแล้วเก็บก่อนดีกว่านะคะ เก็บไข่ตัวนี้ ต่อให้มันลอกคราบแล้วก็จริงเหรอค่ะ น่ากลัวไหมคะ ถ้ามาช่วงปกติตัวใหญ่มากเลย ค่ะ ตอนนี้ก็เก็บแบบสบายอยู่นะคะ สบายยังไงก็ยังไม่รู้นะคะ พยายามจะเก็บเอาแบบไม่เอา ลูกเล็กไปนะคะ แต่มันก็เลือกไม่ได้นะคะ แต่รอบนี้ ได้อยู่นะคะ ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะสำหรับเอี้ยง ก็ยังอยู่ที่เดิมนี่นะคะไม่ไปไหน ใช้เวลาเก็บนานมากเลยนะคะ เอี้ยงเพิ่งได้แค่ รอบเดียวนะคะ นี่อันนี้แกนำมาเทแล้วนะคะ แต่รู้สึกว่า จะได้ลูกใหญ่อยู่นะคะ แต่คือต้องเก็บช้าๆแบบไม่รีบจริงๆนะคะ เมื่อกี้เอี้ยงไปเก็บอยู่ตรงหินตรงนั้นมาแล้วค่ะ มุมนั้นนะคะ มีแต่ลูกใหญ่นะคะ แต่คือต้องค่อยๆเก็บแบบว่าจะรวบทีเดียวไม่ได้ค่ะ เพราะเขามีลูกเล็กเยอะมากเลย นี่ก็กลับมาพักเหนื่อยนะคะ นี่โอ้ยปวดหลังนะคะ จะเก็บเอาใกล้ๆนี่ละไม้นี่ค่ะ ใกล้ๆก็โอนะคะ แต่แกไม่ค่อยมองเดี๋ยวยังจะเก็บก่อนแล้วล่ะค่ะ เก็บกินนะคะ <laughs> พักเหนื่อยก่อนค่ะ แดดกำลังเริ่มร้อนขึ้นมาแล้วนะคะ 10 โมงกว่านี่คือ ทำให้เหนื่อยได้ค่ะ
ตอนนี้ก็นั่งพักเหนื่อยนะคะ แต่ว่าก็จะเก็บที่อยู่ใกล้ๆนี่แหละค่ะ มองเห็นแล้วนะคะ ถ้าจะอย่างนี้ก็โอนะคะ ถ้ามีร่มให้หน่อยนึง ก็ไม่รู้ทำไมนะคะ พอ 10 โมง จะ 10 โมงครึ่งนี่คืออากาศเริ่มร้อนขึ้นร้อนขึ้นแบบโอ้ย แต่ก่อนเราก็เป็นลูกชาวนานะคะ ทำไมตอนนี้สู้แดดไม่ได้ก็ไม่รู้ น่าจะเป็นเพราะว่าที่นี่มันมีแต่หน้าหนาวมากกว่าหน้าร้อนนะคะ ลำบากเลยนะคะทีนี้ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปป่าที่สองนะคะ ก็เลยออกจากป่าที่ก่อนค่ะ พอ 10 โมงครึ่งมานี่คือแดดร้อนมากเลย ไม่ไหวเลยเคลียร์ค่ะ นั่งใต้ร่มไม้ก็ไม่ลม ก็เลยไปหาป่าที่สองแต่ว่าป่าที่สองนี้ ไม่ค่อยมีที่จอดรถนะคะ เดี๋ยวก็รู้ค่ะ ไปกันดีกว่าค่ะ คือเราก็ขับรถย้อนกลับมาเหมือนจะออกไปนะคะ แต่ว่าก็มาจอดตรงนี้ค่ะ แล้วดูที่จอดรถเขานะคะ ที่ประจิ๋วแค่นี้เองนะคะเขาไม่จาก ไหลทางเขาก็ไม่มีเยอะนะคะ เราก็จะเข้าไปด้านนี้แหละค่ะ ตรงนี้มันมีร่มแกว่า ก็น่าจะจริงนะคะ เราเข้าไปดูก่อน อ้าวพอเข้ามาถึงอ้าวก็มีอยู่นะคะ โอเคนะคะนี่ อู้ได้อยู่นะคะ ลูกใหญ่อยู่นะคะ โอเคค่ะยังรอดตายแล้ว ไม่ร้อนด้วย อู้ยไปค่ะ เดินเข้าไปลึกๆหน่อยนึงแกจะเข้าไปไหนไม่รู้แต่เอี้ยงว่าเอี้ยงรอดตายแล้วค่ะ ไม่ร้อน นี่ไงคะจะเอาให้ดู เหมือนจะมีคนเก็บแต่ก็ยังไม่หมดหรอกค่ะ ใช่ค่ะมีคนมาเก็บไปแล้วนะคะว่ามันอยู่ใกล้ๆบ้านเขานั่นแหละค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เก็บได้ เก็บต่อค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็จะได้นั่งเก็บจริงๆแล้วนะคะ เพราะว่า นี่ไงคะ <laughs> ค่อยยังชั่วค่ะ ที่ปรารถนามาแล้วคือมันนั่งเก็บ ไอ้ก้มเก็บนี่คือปวดหลังปวดเอวชิบเป่งเลยนะคะ ให้พูดอย่างนี้เถอะค่ะ แต่ก็ต้องระวังอีกนะคะนี่ ลูกไม่ใหญ่มาก แต่ลูกใหญ่ก็มีนะคะ ยังก็ทำทีไม่เป็นมันก็จะ แตกระเบิดทุกทีนะคะ แล้วก็จะเสีย
ค่ะ ก็กำลังเก็บอย่างต่อเนื่องนะคะ ป่านี้แต่จะบอกว่ายังไงล่ะคะ ก็เหมือนคือถ้าใครมาเก็บไปก่อนก็จะได้ใช่ไหมคะ แล้วเขาก็จะเหลือทิ้งไว้ เราก็จะมาเล็มๆเอานั่นแหละค่ะ แต่ก็มีเยอะอยู่นะคะ ขนาดว่ามาเล็มนะคะนี่ ก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะคะ ขนาดว่ามาเล็มเอาก็ยังได้อยู่นะคะ แต่ว่าอาจจะได้ไม่ เต็มไอ้นี่ไม่ได้เต็มถังสีแดงๆไม่ได้นะคะที่อุปกรณ์เก็บเขานะคะ จะมีแบบอันใหญ่อันเล็กหลงเหลืออยู่ด้วยนะคะ คือบางทีมันก็เกี่ยวเข้า ไม่เข้าในอันนี้ใช่ไหมคะ แล้วพอคนมาเก็บตามหลังก็จะได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าต้องค่อยๆนะคะว้ายทำไมนี่มันไม่ลงคะ บางทีสุกแล้วคั่วมันก็เป็นนี่ใช่ไหมคะแล้วก็หล่นง่ายด้วยนะคะเนี่ยค่ะ แล้วตอนนี้ก็นั่งพักอีกแล้วนะคะ แกก็ถามว่าร้อนหรือเปล่า มันจะเหลือเหรอคะ อันนี้จะเก็บตรงนี้แหละค่ะ ตรงที่ยังนั่งพักแล้วค่ะ เก็บตั้งนาน เก็บได้แค่นี้อีกแล้วนะคะ โอ้ตักได้น้อยมากเลยนะคะ วันนี้นี่ มาเก็บทีหลังเขาก็ไม่เป็นไรค่ะแล้วนี้ก็จะนั่งเก็บนั่งกินแล้วค่ะ พักเหนื่อย ตามสเต็ปค่ะ ถ้ามันร้อน เดี๋ยวเอื้อก็จะเก็บกลุ่มนี้แหละค่ะ ที่มองเห็นอยู่แบบพอลางๆแลๆนะคะ จะใช้มือเก็บแล้วค่ะ จะ 11 โมงแล้วนะคะ ยังอยู่ในป่ากันอยู่นะคะ ได้แค่นิดหน่อย แต่ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เรามาเก็บเรื่อยๆ แต่ถ้าคนเขาเก็บขายนี่ก็สุดยอดเลยนะคะ เก็บได้ที วันละ 5-6 ถังนะคะ แล้วที่เขาขายถังละ 45 ยูโรด้วยนะคะ ถังหนึ่งแต่เราก็ต้องมาทำความสะอาดให้เขาด้วยล่ะค่ะ ซึ่งเขาก็รู้จักป่าไงคะ คนที่มาเก็บได้เยอะๆขนาดนั้นสำหรับพวกเอี้ยงเหรอคะ ก็แค่เอาไว้กินหน้าหนาวนี่แหละค่ะ ถ้าให้เก็บขายต้องรู้จักป่ามากกว่านี้ นี่นะคะจะเก็บเข้าปากแล้วนะคะ ก็ เก็บเข้าปากมั่งเอาเข้าถังมั่งละค่ะ มันก็เป็นความสุขชนิดหนึ่งนะคะ เข้าป่าหาเห็ดเก็บผลไม้ตามฤดูกาลเนี่ย พอช่วงหน้าหนาวก็อยากให้ถึงหน้าร้อนเนี่ยค่ะ พอหน้าร้อนปุ๊บก็อยากให้ถึงหน้าหนาวนะคะ คนเรา ไม่มีอะไรแบบ เป็นที่พอใจเลยนะคะ มาค่ะมากินด้วยกัน ค่ะหลังจากพักเหนื่อยแล้วแกก็มาก้มเก็บต่อนะคะ ต้นมันก็เล็กๆนะคะ แต่เขา ออกลูกนี้เต็มเลยนะคะ ต้นประมาณความสูงไม่เกินนี้นะคะ จากพื้นดิน นี่นะคะ ทำเอาคนเก็บเหนื่อยนี่นะคะ ความสุขเล็กๆ <laughs> จากป่าเมื่อกี้แล้วนะคะ แล้วก็เดินออกมาตรงข้ามกันนะคะ ไม่ว่าป่าที่จะมีหรือเปล่านะคะ มันเหมือนจะไม่ใช่เลยนะคะ มีแต่ต้นไม่เกิดอะไรประมาณนี้นะคะ ไปดูก่อนนะคะแกเดินอยู่ข้างหน้านะคะเผื่อได้อีกสักหน่อยนึง ค่ะ มาแล้วนะคะ เจอแต่ว่าเขาต้นเล็กมากนะคะ แต่ว่าเขาก็มีให้อยู่นะคะ ก็อาจจะต้องได้เก็บมือแล้วล่ะค่ะ ใช้เครื่องมือคงไม่ได้นะคะ ว่าแล้วก็ชิมก่อนนะคะ <laughs> ป่าเนี่ยก็ต้องป่านั้นค่ะ ต้องชิมก่อนนะคะ ป่านี่หวานอมเปรี้ยวค่ะ แต่ว่า ป่านี้ ต้นแดงๆมีเยอะนะคะเนี่ย นี่ค่ะเขาจะสุกแล้วนะคะ เขาเรียกว่าปัวลูกก้าค่ะ เป็นลูกสีแดงๆนะคะ ออกหลังจากที่บลูเบอร์รี่เก็บหมดแล้วนะคะ ที่พูดไปใช่ไหมคะตอนแรกเดินเข้ามานึกว่าจะไม่มีนะคะ พอเดินเข้ามาลึกเข้ามาก็นึกว่าป่าหาเห็ดนะคะ แต่ไม่ใช่ค่ะ เขาก็มีนะคะ แล้วก็ จะบอกว่ามีเยอะไหมก็เยอะนะคะ ต้นเล็กๆแกก็พาเดินแต่พุทธพือค่ะ เข้าไปเรื่อยๆนะคะไม่พาเก็บไปทีนึง เองก็เลยโอ้ยดอกจะเก็บแล้วค่ะ ว่าไปก็เก็บก่อนนะคะ ก็จะพาเก็บนี่แหละค่ะ ก็เลยนั่งลงแล้วก็ นะคะ ได้ที่ตั้งแล้วนะคะกล้อง นี่แหละค่ะ ก็น่าแปลกนะคะ มาป่านี้นั่งเก็บนะคะ เอ๊ะว่าฮัน ป่านี้นั่งเก็บจริงๆค่ะไม่ได้ ก้มเก็บนะคะเพราะว่าต้นเขาเล็กมากเลย หรือว่าจะไม่ใช่ค่ะ ก็ใช่สิคะบลูเบอร์รี่สิคะออกหน้านี้ แต่ว่าเป็นคู่แฝดก็ไม่มีแล้วค่ะบลูเบอร์รี่ <laughs> เก็บก่อนค่ะ ค่ะตอนนี้ก็ได้เก็บแบบว่า เหมือนจะได้เยอะอยู่นะคะจะค่อยๆเก็บ เก็บแบบว่าก็รีบนะคะ แต่ว่าคือไม่อยากให้มันแตกนะคะ แต่ก็โอนะคะ ได้อยู่ได้อยู่ ไม่ได้เสียแรงที่มา ป่านี้ป่าสุดท้าย เป็นป่าที่ขับรถผ่านประจำนะคะ แต่ว่าไม่ได้คิดที่จะเข้าค่ะเพราะว่าที่จอดรถเขาไม่เอื้ออำนวย แต่วันนี้คิดยังไงไม่รู้นะคะ เพราะว่าป่าที่ตัวเองไปประจำมันร้อนมากนะคะ แต่ป่านี้ต้นไม้ใหญ่เยอะ รอดค่ะรอด ก็น่าจะได้อยู่นะคะ วันนี้น่าจะได้เท่ากับครั้งที่แล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ว่าจะได้นั่งเก็บแล้วนะคะ อยู่ใกล้ๆนี้นะคะ ก็ไม่ถึงกับนั่งเก็บมากหรอกนะคะ แต่คือ ต้นมันเล็กมาก ก็อยู่ใกล้ที่นี่ค่ะ ก็ว่าจะอู้เลยค่ะ แต่ว่าเห็นอยู่ จุ่มนี้เยอะดีก็เลยเอาสักหน่อยหนึ่งนะคะ จากที่มือไม่เปื้อนนะคะใส่ถุงมือมา พอมันร้อนปุ๊บถอดแล้วค่ะ มือก็เป็นสีม่วงโดยอัตโนมือแล้วนะคะ ก็ได้ประมาณนึงอยู่นะคะ ถ้าเก็บหมดจุ่มนี้ที่ยังอยู่เนี่ยนี้ก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ ได้5 ลิตรค่ะ กับอีกไม่ถึงครึ่งนะคะ ประมาณ3 เดซิลิตรนะคะ ได้ เยอะกว่าครั้งก่อนแค่ครึ่งลิตรเองนะคะ นี่แหละค่ะ เสร็จแล้วค่ะวันนี้